สวัสดียามเช้าครับพบกับลุงหนึ่งนะฮะตอนนี้ลุงหนึ่งยังอยู่ที่สวนพงแตงนะครับก็ตื่นเช้ามาที่นี่ ก็บรรยากาศดีฮะมี ฟ้าครึ้มเหมือนจะมีฝนนิดหน่อยก็เหมือนแบบอยากหาที่สงบสงบ ก่อนที่เราจะ ไปเริ่มต้นวันใหม่กับการทำงาน กับ สิ่งที่วุ่นวาย ตอนนี้เราก็เหมือนมาพักผ่อนหย่อนใจ เจอธรรมชาติมาบำบัดจิตใจเรา วันนี้ลุงหนึ่งก็มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ เหมือนได้ บำบัดในจิตใจตัวเองให้มีความสงบขึ้น ดีขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปสถานที่ต่อไปของอำเภอเนินมะปรางออกจากที่นี่เดี๋ยวจะไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามกันลุงหนึ่งอีกทีแล้วกันนะฮะลุงสวัสดีครับ มุมเดิม สวัสดีครับโอเคนะฮะตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็มาที่วัดเผ่าไทยเป็นมีจุดชมวิว
ครับ
ก็เลยว่า มาลองดูว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะที่จุดชมวิววัดเผ่าไทย โอเคเดี๋ยวลุงหนึ่งก็เก็บบรรยากาศให้เหมือนเช่นเดิม อันนี้บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนผา ให้เราถ่ายนะฮะที่วัดเผ่าไทย มีจุดชมวิว2จุดที่เราจะมาถ่ายรูปได้ฮะแล้วก็ ที่จริงมี3จุดเลยตามป้าย แต่เราก็เลือกเอานะฮะที่นี่ว่าเราจะถ่ายยังไง มุมเหมือนเป็นผาครับสวยมากเห็นเขาเลย เดี๋ยวลุงหนึ่งก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะฮะ นี่วัดเผ่าไทยจุดชมวิวสวยมากเลยเห็นภูเขาข้างหลังไหมฮะ แทบว้าวครับว้าวแน่นอน เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะฮะก็ ฟ้าเป็นฟ้าสุดลูกหูลูกตาโอเคนะครับเดี๋ยวไปจุดที่ต่อไป ที่ลุงหนึ่งจะพาไปต่อไปที่อำเภอเนินมะปรางนะฮะเดี๋ยวไปบ้านมุงกัน ไปเจอกันตรงนู้นครับไป โอเคนะคะตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็มาถึง บ้านมุงแคมป์นะฮะ แต่ก่อนนี้ก็คือเห็นทางนี้เขาบอกว่าเป็นชื่อแคมป์หมาบ้า ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นบ้านมุงแคมป์แทน เดี๋ยว ตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศเช่นเคยนะฮะ สวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเดิม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน กับบรรยากาศสวยๆของบ้านมุงแคมป์ บรรยากาศที่แคมป์บ้านบุงก็สวยงามมากนะฮะ เห็นเป็น ภูเขาเป็นหินผาเพียบเลย ก็ได้บรรยากาศดีฮะ ก็ตอนนี้ก็ เวลาใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็จะทานข้าวสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้นะฮะลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็มาถึง
ยาวเลย
ถ้ำนาง 12 นะฮะที่ต่อไป แต่ก็ นะฮะดูวันนี้ไม่มีคนเลยนะ <laughs> เงียบเหงามาก แต่ก็เดี๋ยวลุงหนึ่งเก็บบรรยากาศมาให้เหมือนเช่นเคยแล้วกันนะครับแต่ก็ดูบรรยากาศของถ้ำนาง 12 นะฮะ เดี๋ยวลุงหนึ่งถ่ายให้ดู โอเค ไปกัน โอเคนะครับ วันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็จะมาจบคลิปที่วัด เขาคีรีวงศ์นะฮะของจังหวัด
คีรีวงศ์ นครสวรรค์
อ๋อครับตอนนี้ที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นพระจุฬามณีเจดีย์ นะฮะอยู่ที่วัดเขาคีรีวงศ์ ก็ได้มาดูมุมสูงของจังหวัดนครสวรรค์นะฮะก็ลุงหนึ่งก็ถ่ายไปแล้วเป็นวิวทิวทัศน์แล้วก็จบคลิปวันนี้แล้วนะครับเจอกันใหม่กับลุงกับป้าสายกรีน เย้